คือวันนี้ผมเห็นมีนะ มีบรรดา บิ๊กเนมนะ ที่ออกมาแหกปากโวยวาย นะครับ ถึงเรื่อง ถึงเรื่องการ อะไรนะเรียกว่าปลดล็อก นะครับ หรือไม่ปลดล็อก ปัญหาตัวนี้คือโรคระบาดนะครับ เราเห็นอยู่ว่าประเทศอื่นตายกันเป็นเบือ ครับ ประเทศอื่นแม่งตายกันเป็นเบือเพราะว่าความอิสระเสรี ประเทศยิ่งเจริญยิ่งมีประชาธิปไตยมากยิ่งตายเยอะ เพราะว่า ฝรั่งแม่งไม่ยอมอยู่ในตามกฎเกณฑ์ มีการประท้วงจะไม่ยอมใส่หน้ากากอนามัย ใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าลำบากใจ วันนี้ผมว่านะสำหรับผมนะ ผมอยากให้แม่งปิดแบบนี้ไปเรื่อย เพราะว่าการปิดแบบนี้ มันทำให้ผมปลอดภัย มันทำให้ครอบครัวผมปลอดภัย แต่ถ้าเปิด เราก็เห็นแล้วว่าการเปิดเห็นไหมว่าแม่งอันตรายขนาดไหน เออฉะนั้นเปิดไม่เปิด ผมว่าอยู่ที่ประชาชนเนี่ยคุณพร้อมไหมล่ะ ที่จะเจอกับ การล้มตายเยอะๆ เรารับกันไหวไหม เออ เปิดห้าง เราบางคนพูดนะ โควิดไม่กลัวกลัวอดตาย จริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่า ไม่กลัวโควิดจริงนะ กลัวอดตายใช่ไหมครับ เออ แล้วไอ้พวกปากดีโควิดไม่กลัวกลัวอดตายงั้นมึงก็ไม่ต้องใส่หน้ากาก ถ้ามึงติดแล้วมึงก็ไม่ต้องไปหาหมอ แต่อย่าเสือกไปแพร่ใส่คนอื่นโอเคหรือเปล่า ผมรำคาญนะครับ คือเรื่องบางเรื่องนะครับ ผมก็ไม่ได้ชอบขี้หน้ารัฐบาลเท่าไหร่หรอก แต่มาตรการบางอย่างนะมันไม่ได้เพื่อรัฐบาลหรือเพื่อใคร แต่มันเพื่อเราทุกคนเรารู้อยู่แล้วรัฐบาลชุดนี้ไม่มีฝีมือ นะครับ บางทีการปิดเมืองเนี่ยครับ มันก็ดีอย่างโอเคอย่างน้อยโรคระบาด มันก็ไม่กระทืบซ้ำ แต่ถ้าเปิดนะครับ แล้วเรามีรัฐบาลแบบนี้นะครับ นะแล้วยังมีโรคระบาดก็มีคนจะตายเป็นเบื่อขนาดไหน เออ เพราะผมไม่มั่นใจในฝีมือรัฐบาลไง โอเคเขาจะปิดด้วยเหตุผลกลัวม็อบกลัวม็อบอะไรก็เรื่องของเขาเถอะ แต่อย่างน้อยมันก็คุมโรคได้ไง เออ แล้วจะเปิดทำไม คุณลองคิดดูนะเราโชคดีอยู่อย่างนะ ที่โรคไม่ระบาดรุนแรงในประเทศเรา เออ แล้วถ้าเกิดมันระบาดรุนแรงคุณว่ารัฐบาลชุดนี้จะเอาอยู่หรือเปล่า ทุกวันนี้หน้ากากไม่มีขายเลย นั่นจะแหกปากโวยวายเลยนะใครจะตายก็ตายไปดิ เออ จริงไหม วันนี้ ใครจะตายก็ตาย แต่ถ้าคุณแหกปากให้เปิดประเทศ แทนที่คุณจะตายคนเดียวคุณลากคนอื่นไปตายด้วยนะ ผมยังไม่อยากตาย อ้าว วันนี้มันมีคนบางกลุ่ม อาจจะอดตายจริง แล้วจะให้กูทำยังไงล่ะครับ ถ้าเปิดประเทศให้พวกมึงเพื่อให้มึงอด ไม่ไม่อดตายแล้ว ถามยังเปิดแล้วมึงจะมึงจะหายอดตายจริงร้านค้ากล้าเปิดหรือเปล่า ผับบาร์มันกล้าเปิดจริงเปล่า คนมันกล้าไปเที่ยวหรือเปล่า มันอาจจะไม่มีใครไปเที่ยวก็ได้มันอาจจะเจ๊งหนักกว่าเดิมก็ได้ ใช่ไหม แต่มันคุมโรคไม่ได้ ฉะนั้นนี่คนบางกลุ่มมันต้องเสียสละแล้ว มันต้องเสียสละ แล้วต้องปรับวิถีชีวิตแล้วเราไม่รู้เลยว่าเมื่อไรโรคมันจะหายก็ต้องปรับอ่ะ จะให้ทำยังไงครับแหกปากกันจะได้เรียกร้อง ให้ปลดล็อกกลัวอดตายโควิดไม่กลัวกลัวอดตายงั้นโอเคนะ มึงออกไปทำงานนะครับไม่มีใครห้ามหรอก ถามมึงจะหางานที่ไหนทำอ่ะ ถ้าจะเป็นงานแบบเดิมๆอ่ะ ใครก็ห้ามให้มึงทำงานเหรอ เออ ใครก็ห้ามคุณทำงานนะครับ ก็ไปทำดิใครก็ห้าม เออ งั้นอย่าอ้างเรื่องเรื่องจะอดตายเลยครับ อดตายก็ต้องอดอ่ะแล้วทำไงอ่ะ มี ก็รู้อยู่มันมีโควิดอ่ะ ปลดล็อกนักศึกษาอยากมาชุมนุมก็มาชุมนุมดิอยากชุมนุมก็ชุมนุมดิ นักศึกษาอยากออกก็ออกเลยครับ กลัวอะไรอ่ะ เออ พร้อมใจกันจริงหรือเปล่าอ่ะ ใครอยากออกก็ออกดิเขา กลัวอะไรในเมื่อ ไม่มี มันมีพรบชุมนุมอยู่แล้วใครออกมาชุมนุมก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วอ่ะ ใช่ไหม ถ้าอยากจะไล่รัฐบาลก็ไล่ไปเลย แต่อย่างน้อยวันนี้ครับโรคไม่ระบาดต่อ ผมก็ไม่รู้จะทำไงอ่ะ เปิดห้างก็เปิดไปแต่ผมไม่ไปอ่ะ สมมติเรา เขาให้มีการเปิดห้างเปิดร้านอาหาร คนไม่ไปก็เจ๊งอยู่ดีอ่ะ คนไม่ไปก็ไม่มีงานทำกันอยู่ดีอ่ะ ใช่ไหมเจ้าของห้างเอา แม่งไม่มีคนมาซื้อของ ก็ไม่มีปัญญาจ่ายเงินเดือนอยู่เหมือนกันก็ตกงานอยู่ดีอ่ะ แล้วจะเอายังไงกันดี เออ งั้นวันนี้ โรคหมดหรือยัง ไม่มีการติดเชื้อเพิ่มแล้วใช่ไหม คุมอยู่ใช่ไหม อาจจะคุมอยู่แล้วนะ ก็เปิดก็แค่นั้นเอง แต่ผมไม่เห็นด้วยนะที่จะเปิดเอานักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาอีก ปิดแม่งเลยประเทศอ่ะ ไม่ต้องให้คนเข้าคนออกแม่งเลยไม่ต้องทำมาค้าขายกันละ ดีไหม แล้วก็อยู่กันได้นี่ ประเทศเราแม่งมีข้าวกินกลัวอะไรวะ นะทะเลก็มีปลา ในนาก็มีข้าว เออ บริษัทยักษ์ใหญ่มันตายบริษัทเล็กๆไม่ตายหรอก คนตกงานอยู่แล้ว โรงงานก็มีไม่กี่แห่ง นั้นสินค้าส่งออกก็ยังส่งได้นะ เพียงแต่การท่องเที่ยวไม่ได้ท่านเอง เออ วันนี้ถ้าเกิดโอเคนะใครจะบินเข้ามีความจำเป็นต้องเข้าออกก็ทำตามกติกาบินเข้ามาก็ต้องยอมกักตัวสิบสี่วัน เออ ก็มีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น ใช่ไหม ใครบินเข้าประเทศเราประเทศอื่นเขาก็ทำแบบนี้ เออ เอาเลยนะรัฐบาลจองโรงแรมไว้เลยสักหนึ่งโรงแรม ไว้เป็นสถานที่กักตัว พวกที่บินเข้ามานะ บินเข้ามาพวกก็กักตัวครบสิบสี่วันโอเคไม่มีอาการ นะไม่เป็นโรคปลอดภัยเอาออกไปรับรองให้ แล้วก็คุณก็ไปทำธุระอยู่ในเมืองไทยคุณ แล้วคุณก็อยู่ที่นี่หรือถ้าคุณจะออกไปอีกคุณออกไปก็ออกได้นะ คุณออกไปก็คุณก็ไปกักตัวประเทศอีกสิบสี่วัน แล้วคุณจะกลับมาใหม่คุณต้องกักตัวสิบสี่วัน งั้นต้องคิดให้ดีว่าวันนี้ ถ้าจะมีความจำเป็นจะต้องทำธุรกิจ อาจจะต้องส่งใครสักคนมามาต่างประเทศมาอยู่เมืองไทยก็ได้ ใช่ไหม เมื่อโควิดไม่มีก็ต้องยอมรับการขายว่าบินเข้ามาประเทศไทยก็ต้องกักตัวสิบสี่วันก่อน เออ เพราะวันนี้สิ่งที่น่ากลัวคือเราคุมโรคไม่ได้ วันนี้ผมไม่รู้ว่าข่าวข่าวประเทศอื่นเป็นยังไงบ้างไม่เคยดู อเมริกาเท่าไหร่ลดลงหรือยัง ครับ รู้ที่แน่ๆคือยังไม่มีวัคซีนนะ เออ ใช่ไหม มันยังไม่มีวัคซีนก็ต้องทำอย่างเดียวคือต้องระมัดระวังอย่าให้ติดอ่ะ ติดมามันวุ่นวายอ่ะ เปิดห้างเปิดร้านอาหารเปิดคนไม่กลัวก็ไปกินไป แล้วระบาดใหม่ก็ว่ากันทีนึง ครับเป็นการระบาดจะเกิดจากโรคภายในก็ได้รู้ ครับ แต่ไม่ใช่ให้ปล่อยฝรั่งเข้ามาปล่อยคนจีนเข้ามา แล้วแม่งเอาเชื้อมาแพร่ต่อหาคนไทยอยู่ดีๆกูไม่ได้มีส่วนได้เสียอะไรเลยกับการนักท่องเที่ยวแต่กูต้องมานั่งระวังตัวออกจากบ้านไม่ได้ทุกวันนี้ ผมกักตัวมาจนขนาดนี้นะ ผมอยากให้มันกักจนทั้งว่าประเทศเราไม่มีเชื้อแล้วเนี่ย นะพอประเทศไม่มีเชื้อแล้วเนี่ย ก็ปล่อยให้ชีวิตคนไทยทำมาหากินตามปกติ แต่ว่าต่างชาติจะเข้ามาเนี่ยต้องมีการตรวจอย่างเข้มข้น ไม่ใช่เอาไอ้เทอร์โมมิเตอร์มาส่องหน้าผากปิ๊ดปิ๊ดปิ๊ด เครื่องบินทุกลำที่ลงจอด นะครับ นะ จะต้องมีการเช็คจากประเทศต้นทางแล้วว่ามี การดูแลอย่างเข้มงวดจริงหรือเปล่า ถึงจะปล่อยเข้ามาในประเทศเราได้ แต่ไม่ใช่ปล่อยเข้ามาอีกแม่ง เหมือนในสนามมวยไหม มีมาไม่กี่คนแม่งรอดไปทั้งประเทศเลยวุ่นวายไปหมด และคนในสนามมวย มวยต่อยเสร็จกลับไปจังหวัดตัวเองอีก ผมเชื่อมีคนอีกเยอะที่ติดแต่ว่าไม่แสดงอาการ แล้วก็เสือกหายแล้วด้วยตอนนี้ นะเพราะคนที่ป่วยไปอยู่โรงพยาบาลเขาก็ไม่ได้รักษาอะไรอ่ะ อ่าใช่ไหมครับ มันจะต่างอะไรกับคนที่นอนอยู่บ้านอ่ะมันที่ต่างประเทศเหมือนกันมีบางคนป่วยก็ให้นอนอยู่บ้านไม่ต้องไปไหน แต่มาโรงพยาบาลเฉพาะ กรณีหายใจไม่ได้ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจใช่ไหมครับ งั้นผมก็เชื่อว่ามีหลายคนอาจจะป่วยก็ได้ แต่อยู่ที่บ้าน แล้วได้เสียหายแล้วด้วย นะครับ ก็เลยไม่รู้ว่าตัวเองเคยป่วย คนในภูเก็ตถูกปล่อยกลับบ้านใช่ไหม เขาอยู่ที่นั่นเขาไม่เป็นนี่ก็ปล่อยเขากลับไปดิ อยู่ภูเก็ตต่อก็ไม่มีงานเนี่ยใช่ไหม ในเมื่อการกักตัวระยะเราก็เห็นแล้วว่าเออนะ คนในภูเก็ตก็ไม่ได้ป่วยเพิ่มใช่ไหม คนบางคนก็เป็นคนทำงานอยู่ก็ไม่มีข้าวกินแล้วไม่มีงานทำแล้วก็ปล่อยเขากลับไปเถอะ ไปกักเขาเลย กระจายกระจายมันจะไปแอบอยู่ทำไมล่ะครับ นี่ต้องยอมรับว่าธุรกิจบางประเภทมันเจ๊งอยู่แล้ว ธุรกิจบางประเภทมันเจ๊งอยู่แล้วตอนนี้ ธุรกิจท่องเที่ยวเจ๊งอยู่แล้ว ยังไงก็ต้องยอมรับ ใช่ไหมแล้วเราจะมานั่งหวังรายได้จากการท่องเที่ยวอีกเหรอ ถึงเวลาหรือยังที่เราต้องพัฒนาทุกเมือง ให้มันเจริญ ทัดเทียมกัน โดยไม่จำเป็นต้องพึ่งพานักท่องเที่ยว เราดำเนินนโยบายผิดพลาดมาโดยตลอด เราเน้นแต่การท่องเที่ยว เน้นแต่ให้คนเที่ยว แต่ไม่เน้น ในเรื่องการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ นะไม่ส่งเสริมอุตสาหกรรมอาหารไม่สร้างให้อุตสาหกรรมอาหารมีความเข้มแข็ง นะเราเน้นการขายด้วยราคาการส่งเสริมเกษตรกรอย่างไร้ทิศทาง ผลิตมาแล้วไม่มีตลาดรองรับก็ยังผลิต ทั้งที่รู้ว่าราคาตลาดโลกแม่งไม่รองรับแล้ว ก็ยังดันทุรังผลิตกันมาเยอะแยะราคายิ่งตกต้นทุนก็ยิ่งสูง แทนที่จะผลิตแค่พอใช้เราก็ไม่ได้ทำแบบนั้น เหลือค่อยขาย อันนี้ผลิตมาเพื่อเตรียมส่งออกอย่างเดียวนะแต่ปรากฏว่าตลาดส่งออกไม่มีปุ๊บ ก็มาเป็นภาระ คนในประเทศ ต้องมาช่วยกันแบก ซื้อแพงมาขายถูก คนไทยใช้น้ำมันแพง ผลิตน้ำมันได้เยอะ แต่ขายคนไทยแพงส่งออกราคาถูก แล้วจะผลิตมาทำไมเยอะๆล่ะ ตลกดีว่ะ นะ นะดูดน้ำมันได้เยอะ ขายให้ต่างประเทศถูก แต่คนไทยใช้แพงๆ ไอ้เหี้ยแล้วมันจะได้ประโยชน์อะไรคนไทยวะเนี่ยคนไทยได้ประโยชน์ตรงไหนวะ มีแต่กลุ่มคนรวย เจ้าของหุ้น ได้ประโยชน์ คนไทยไม่ได้เลยเลย ข้าวของสินค้าราคาแพงตามอีกเพราะว่าพลังงานคือต้นทุนที่สำคัญที่สุด อ่ะ คนมาเดินทางมาทำงานก็ ค่าครองชีพก็สูงเพราะอะไรเพราะ น้ำมันมันแทบจะจำเป็นมากกับชีวิตประจำวันของคนเรา ตอนนี้วงการพลอยเมืองชันตายเลยครับ ตอนนี้ไม่มีใครก็สนใจแล้วครับ อุปเครื่องประดับใช่ไหม ไม่รู้จะซื้อขายทำไม วงการพลอยยังไงก็ต้องตายอยู่แล้ว เพราะมันไม่ใช่ของจำเป็นนะครับ มันไม่มีความจำเป็นเลยใช่ไหมพลอย ต่อไปข้างหน้าของจะถูกลง ก็น่าจะบางอย่างนะ แต่บางอย่างจะแพงขึ้น อย่าลืมนะว่าเดี๋ยวนี้ตัวที่มันค้ำคออยู่คือค่าแรง ของบ้านเราไม่น่าจะถูกลง นะเพราะว่า ค่าแรงมันคาอย่างนี้ไปแล้ว ค่าครองชีพมันลงไม่ได้ ค่าครองชีพมันจะไปกับรายได้ ของประชากร ประชากรก็คือ ก็คือต้นทุน นะ เงินเดือนรายได้ของนั่นก็คือต้นทุนของ ทุกอุตสาหกรรม นะอย่าลืมว่าค่าแรงเราวันนี้สามร้อยใช่ไหมต่ำสุด ปริญญาตรีหมื่นห้า อันนี้มันบีบอยู่ตรงนี้แล้วครับ ในทุกธุรกิจที่ต้องใช้คน มีต้นทุนเรื่องของคน ของค่าแรงอยู่แล้ว ค่าครองชีพมันอยู่ที่ตรงนี้ นะ ประเทศที่มี ค่าแรงวันละพันค่าแรงวันละห้าร้อยค่าแรงวันละร้อย ชัดเจนอยู่แล้วครับ ค่าครองชีพประเทศไหนแพงสุด นะครับ พนักงานร้านเซเว่น จ้างพนักงานวันละร้อยบาทสามคน เสียสามร้อย มีประเทศหนึ่งจ้างพนักงานสามคนเหมือนกัน ค่าแรงวันละสามร้อยกับวันละเก้าร้อย แต่ต้นทุนของเซเว่นของประเทศหนึ่งแค่วันละสามร้อยบาท อีกประเทศหนึ่ง ต้องวันละเก้าร้อยบาท อีกประเทศหนึ่ง วันละสามพันบาทใช่ไหมครับ แค่ต้นทุนค่าแรงนะ เฉพาะพนักงานขาย พนักงานส่งของ ขับรถมาส่ง มีค่าแรง วันละร้อยบาท กับพนักงานขนส่งหนึ่งค่าแรงวันละพันบาทขับรถมาส่งของเหมือนกัน ฉะนั้นของที่จะเอาไปขายในร้านก็ราคาไม่เท่ากัน นะครับ เห็นไหม เอาต่อไปนะครับ การ ธุรกิจต่อเนื่องทั้งหลายแหล่มันก็เกิดจากคนใช่ไหมครับ ดังนั้นเมื่อค่าคนค่าแรงมันแพงทุกอย่างมันก็แพงตาม เพราะมันคือส่วนหนึ่งของต้นทุน น้ำมันรถที่เติมก็ผลิตโดยคน ค่าแรงของคน น้ำมันก็ถูกลงไม่ได้เพราะค่าแรงมันแพง นั้นค่าค่าครองชีพนะครับ ประเทศไหนสูงต่ำก็ดูจากค่าแรง นะครับ อันนี้คือเป็นพื้นฐาน ว่าประชากรมีรายได้เท่าไหร่ โอ้ยถ้าเกิด ค่าครองชีพประเทศเราต่ำนะ และรายได้สูงนะโอ้โหมันคงจะเป็นสวรรค์ของคนไทยแสดงว่าประเทศนี้จะไม่มีคนจนนะ